สวัสดีครับทุกท่าน ผม Rivth ยี่สิบแปด นะครับ วันนี้เนี่ยผมมารายงานทุกวันศุกร์ทุยไม่ใช่โอเคผมนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผม Rivth ยี่สิบแปด นะฮะวันนี้ผมก็จะมาถ่ายเซิร์ฟเวอร์ MC-Nat กันนะผมซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ mod ที่เปิดมายาวนานมากๆประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเป็นวันศุกร์ด้วย สวัสดีวันศุกร์นะครับเพื่อนๆนะฮะซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับคุณผู้ชมก็ จะไปเที่ยวนงที่ไหนก็แล้วแต่คุณนะครับ อ่าผมอยากจะถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมสอบวันไหนครับผมเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยสอบวันที่สิบเจ็ดนะฮะ ใส่ชุดแบทแมนแป๊บนี่บวกเลือดตั้งเยอะโอ้โหสุดยอด Gold shotgun เนี่ย damage นี่รุนแรงมากๆกดอะไรเพื่อ reload วะเนี่ย กด F ใช่ไหม กดอะไรวะ กดอะไรไม่รู้นะครับแต่ว่า เอาวะล่ะ เอาวะล่ะ เอาไหมเอาไหมล่ะเอาไหมเอาไหม นะครับก็ การ reload เนี่ยน่าจะกด R นะฮะใช่วะ กด F มันอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละผมไม่แน่ใจนะครับโอเคคลังเก็บของนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเน็ตผมกากมากๆคุณผู้ชมฮะ ทำอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่เนี่ยฮะ อันนี้ก็เก็บไม่ได้ได้แล้ว Potion Self What the fuck เอ็น พี ซี เปิดไม่ได้ออกเข้าใหม่นะฮะ อ๋อคือเราต้องออกเข้าใหม่ครับผมซึ่งตัวผมเนี่ยจะไม่ได้เก็บของอะไรมากมายนะฮะ key ห้าพัน cash คลิกขวาเพื่อซื้อปลดล็อกคลังได้นะฮะแบบว่าสมมุติว่าคลังเล็กๆเนี่ยเราสามารถขยายให้มันใหญ่ขึ้นได้นะฮะประมาณเก้านิ้วทุยไม่ใช่โอเคแล้วก็มีของตามนี้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใส่ของนี่แหละแล้วก็ไปตะลุยกันฮะ อันนี้มีของฟรีนะมีปืนพกแล้วก็ อ่าอาหารนะฮะ แล้วก็ยา ซึ่งปืนพกเนี่ยเอามาด้วยก็ได้ เอาไว้ยิงซอมบี้เล่นๆนะฮะคุณผู้ชม กด R F เพื่อ reload กระสุนใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย อ๋อนี่คือรายละเอียดปืนต่างๆนะฮะ F แล้วมัน reload ยังไงวะเนี่ย ยิงหมดแม็กดิ อ๋อสงสัยน่าจะ reload เองนะครับผมส่วนปืนนี้นี่ก็ ไม่แน่ใจว่ากด Q หรือกดอะไรนะฮะเดี๋ยวเราจะลองเริ่ม ดูจุดต่างๆใน spawn กันนะครับผม warp จุดหาของครับ กระตุกจังวะ คือจริงๆมันไม่ได้เป็นที่เซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยมันเป็นที่ผมเองครับผมนะฮะกดอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวผมขอออกเข้ามาแป๊บหนึ่งนะฮะ โถเอ้ยมันก็ยังคลิกไม่ได้เหมือนเดิมมาทะเลทราย warp จุดหาของมันก็คลิกไม่ได้ oh my goodness คู่มือการเล่นนะครับคิดได้ไหมครับ อ๋อคู่มือการเล่นก็จะมีแจกของตามนี้แน่เนี่ย เป็นคู่มือของเรา MC-Nat เซิร์ฟไมซีผมนะฮะ อ่าเอาชีวิตรอดหาของฆ่าบอสอะไรทำนองนี้ spawn มีร้านขายปืนร้านขายอาหารแล้วก็ร้านซื้อ วี ไอ พี นะครับ spawn มีร้านขายชุดร้านขายอาหารไออาวุธแล้วก็จุด warp ต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถมาอ่านดูกันได้นะครับ วิธีการกลับ spawn ก็ตามนี้เลยนะฮะ warp spawn ทับ เอ็ม อี ตามด้วยข้อความเพื่อพิมพ์แบบว่าให้เห็นกันทั้งเซิร์ฟเวอร์หรือว่าทั้งโลกนะฮะ Invisi คืออะไรวะ หายตัวเลยครับ แบบไม่ไม่ให้เห็นชื่อปะประมาณนี้ไหม ทับ เอ็ม ข้อความวับกับเมืองได้นะฮะ ช่างมันเถอะครับคุณผู้ชม อ่าลองดู Rivth ยี่สิบแปด มันทำอะไรวะดูของเหรอ What the fuck What the fuck โอเคเป็นว่า อ้าวมาดูของตัวเราเองได้ด้วยเหรอวะเนี่ย เฮ้ยแล้วคนอื่นล่ะครับก็คือมันอาจจะกระตุกบ้างขอไปคุณผู้ชมด้วยนะครับเนื่องจากเน็ตผมช้าจริงๆนะฮะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วดูของคนอื่นได้ด้วยเหรอ แต่ว่าเราไม่สามารถนำของคนอื่นมาได้นะครับโอ้โหแม่งเจ๋งว่ะ <laughs> ดูของคนอื่นอย่างนี้ก็ได้เลยโอเคนะฮะ ฐานเฝ้าเมืองสวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดนี้นะฮะโอเค โอ้โหเดี๋ยวกระตุกจัดเลยเน็ตผมนี่ช้าโคตรๆนะฮะ โคตรพ่อโคตรแม่ช้าเดี๋ยวผมขอรีเน็ตสักแป๊บนึงก่อนนะฮะคุณผู้ชม เอานะแล้วเข้ามาต่อกันเลยผมเนื่องจากเมื่อกี้เนี่ยผมผมก็ไปอาบน้ำมาแล้วก็ทำสิ่งต่างๆมานะครับผมรวมถึงการรีเน็ตด้วยนะโอเคเราเข้ามาด้านในครับผมเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งแล้วคนไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันก็ยังวาร์ปไม่ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ หมอรักษามาใกล้ๆฮิวเลือดให้ผมทีหมอนะครับเดี๋ยวเราก็รอก่อนนะฮะแป๊บหนึ่งครับ โอเคตอนนี้เลือดเต็มแล้วนะครับซื้อกระเป๋าผมตรงนี้ครับอ่าก็สามารถมาเลือกซื้อกระเป๋ากันได้ผมซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดผมเล่นไปแล้วเนี่ยผมไม่ต้องกลัวการแบบว่าการยิงกันหรือว่าของตกอะไรแบบนี้เลยนะฮะเนื่องจากคนไม่มีแล้วอีอีนะฮะครั้งหนึ่งเอาของออก ครั้งสองเอาของออกครับผมนะฮะเอาของออกจากคลังก่อนวันเสาร์จะทำการลบนะฮะเนื่องจากเขาจะให้ใช้คลังนู้นแทนนะหรือว่ากล่องตรงไหนไม่แน่ใจ ชุดบวกเลือดยี่สิบครับผมตามนี้ฮะเดดพูล บวกเลือดสามสิบบวกเลือดหกสิบเนี่ยผมใส่อยู่นะฮะ บวกเลือดแปดสิบแล้วก็ เป็นปืนต่างๆครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปตีบอสดีไหมฮะ ไม่ใช่ตีบอสดิต้องเรียกว่าไปยิงบอสก่อบวกเลือดนะครับ ปืนความเร็วนะฮะ ปืน modify บ้าบออะไรก็ไม่รู้โอเคฮะ อันนี้เป็นแลกปืนแลกแม็กปืนกลนะผมแลกแม็กปืน sniper ซึ่งมันไม่มีเลยครับตอนนี้ มันจะมีแค่บางจุดที่ผมสามารถนำอ่า อัญมณีเนี่ยมาแลกเป็นอาหารหรือว่าของต่างๆได้นะครับเป็นโยเป็นยาอะไรเงี้ยนะแลกธง อ่า diamond coin นี่ มันได้จากไหนวะเนี่ย แลกระเบิด แลกของบอสหายากชื่ออะไรว่าหายากนะ รับ quest เชิญด้านในครับกด L ดู quest นะฮะ เข้ามาจ้า รับ quest ทั่วไปครับ quest ฆ่าซอมบี้หนึ่งร้อยตัวรับเลยฮะ แล้วก็หาซอมบี้คนสี่ชิ้นรับเลยครับ ตกปลาไม่ตกเว้ย ภารกิจได้ได้สัตว์ขี่ ภารกิจรับได้ตลอดนะผม บอสนักเวทบอสมือมีดรับแม่งทุกตัวบอสระเบิด รับให้หมด อย่าได้แคร์สื่อเออตัวไหนก็ได้ซึ่งวันนี้เนี่ยผมคงไม่ไปล่าบอสเยอะแยะนะฮะ ปรับภาพด้วยวะ อ่าอ้าว มืดเหมือนเดิมเลยช่างมันเถอะนะฮะ โอเคภารกิจแรกลงแล้วภารกิจสองลงแล้วนะครับ ภารกิจหลักกำจัด monster อันนี้คือภารกิจหลักนะฮะซึ่งผมยังไม่ทำนะฮะหรือว่าทำดีวะ บอสนักเวทมนต์บอสกัปตันอเมริกานักเวทบอสทหารรับจ้าง หัวหน้าโจร ก่อการร้ายซอมบี้คิงนะฮะ ประมาณนี้ บอสเฝ้าโกดังเรือ นะครับซึ่งเราเรา quest อะไรมาบ้างเราก็ไม่แน่ใจผมเนื่องจากมันเยอะมากๆเลยนะฮะ แลกปืนต่างๆและของ drop จากบอส นี่ฮะ และของบอสหายากซึ่งเราก็ดูไปแล้วนะครับตามนี้โกแลกของนะฮะ เอาละฮะเรามาดูตามบ้านกันดีกว่าว่ามีบ้านอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นบ้านอะไรวะ ขายอะไรไม่รู้นะฮะขายอาหารบ้างนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็ ทหารเฝ้าเมืองนะครับ ร้านขายอาหารและของใช้ทั่วไปนะฮะสามารถเข้ามาเลือกซื้อกันได้เนี่ย เอาเหรียญสิบมาซื้อพวกเฟรนฟงเฟรนไฟโอ้โหเฟรนไฟนี่ถูกถูกนะครับสิบบาทเองละแน่ร้านขายปืนยินดีต้อนรับครับผมเนี่ยสามารถมาเลือกซื้อของต่างๆกันได้นะครับพวกปืนกงปืนกลอะไรอย่างงี้ซึ่งทำไมมันไม่มีใส่วะเนี่ย ช่างมันเถอะครับเอาละร้านขายพรีเมียมครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้เป็นพรีเมียมนะฮะใช่ปะวะ เอาผมเป็นพรีเมียมนี่หว่าซึ่งพรีเมียมเนี่ยของอาจจะไม่ตกครับผมนะฮะก็ประมาณนี้เนาะแต่ของไม่ตกก็เป็นสิ่งที่ดีๆเนี่ยคุณผู้ชมครับ ด้านในนี้อะไรวะเนี่ยร้านค้าชุดแคช มีอะไรบ้าง ซึ่งร้านค้าชุดแคชนี่แทบจะไม่มีเลยชุดแฟชั่นระดับห้า ราคา หนึ่งพันห้าร้อย โอ้นี่ไงฮะ อันนี้คือชุดแฟชั่นนะผมคุณผู้ชมสามารถมาเลือกซื้อได้นะฮะ มีทั้งหมดสามเซตด้วยกันนะครับ ออกไปด้านนอกแป๊บหนึ่งนะ อันนี้บ้านอะไรวะเนี่ย บ้านนี้ก็ รู้สึกว่าน่าจะนำไว้เก็บของครับผมนะฮะก็สามารถมาเช่า มาเช่ามาส่งมาซื้อมานู่นมานี่กันได้นะครับผมตามนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะขอทำการอ่า warp หนึ่ง warp สอง warp ไปไหนวะเนี่ย เอ้ยบอสนักเวทนักเวทแห่งความมืดซึ่งอ่านักเวทแห่งความมืดอันนี้ จะจงไปตามล่าหาบอสที่มีชื่อว่านักเวทแห่งความมืด แล้วกำจัดมันซะนะฮะเดี๋ยวเราจะลองไป fight ดูว่าผมไม่รู้ว่าจะ fight เกือบแล้ว เกือบตกแล้ว MC-Nat มาว่ะมาว่ะ มาว่ะมาว่ะซึ่งจริงๆเนี่ยแอดมินเขาถามผมว่าคุณริวไปไหนผมเนื่องจากเมื่อกี้เนี่ยผมไปรีเน็ตมานะฮะ มาไปฆ่าบอสนักเวทแป๊บ โอ้โหมาตรงนี้ทีกระตุกเลยอ่ะคุณผู้ชม โคตรกระตุกนะฮะ มา ระวังตายเข้าไปเลย อ้าวเข้าไม่ได้ เออเอา กดชิปบวก อาร์ ได้ผมนะจะเป็นการคานนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเราจะคานเข้าไปอย่างนี้ครับ ในบอสปะ นี่มาทำไมเนี่ยนี่มาทำไมไอ้ปืนนี้เอ้ยเยี่ยม ยิงแม่งโชว์นะฮะ เอาบอสตายเหรอ ฆ่าซอมบี้แป๊บหนึ่ง ซึ่งซอมบี้เนี่ยเราสามารถดูได้ผมเนี่ย quest อ่ารับ quest ทั่วไปซอมบี้หนึ่งร้อยตัวโอ้โหซึ่งเดี๋ยว อ้าวบอสมันเป็นอย่างนี้ทำไมวะเนี่ย โอ้ my god แต่ว่ามีของ drop นะฮะคุณผู้ชม เอากล่องก็เปิดไม่ได้ โอ้ my goodness อ๋อเปิดได้บางอันนะครับผมได้ torch มาฮะ torch the rainbow โอเคดาบนี่มา ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องออกไปด้านนอกครับผมเนื่องจาก อ่ามันไม่มีหาเหวอะไรเลยอะนะ ออกก็ได้จ้า เดี๋ยวเราก็จะไปที่ที่ไหนดีวะเนี่ย บอสมือมีดแล้วกันนะ เราไปตามล่าฆ่าบอสมือมีดแล้วกันนะครับผมเพราะว่า มันเป็นที่ สถานที่ที่ใกล้ที่สุดมาครับผมเนี่ยผมหวังว่าอย่างนั้นนะ ซึ่งเราต้อง ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเลยเหรอเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวขอกลับ spawn แป๊บหนึ่งนะฮะแหมมากันใหญ่เลยซอมบี้ที่มากันใหญ่ครับผมเนี่ยโอ้ฆ่าตั้งหนึ่งร้อยตัวสบายสบายเลยปะเนี่ย นะฮะ หนึ่งร้อยตัวเลยหรือเออมาดิ ยิงมันครับยิงมันมาหลังอีกเหรอมาหลังอีกเหรอ มาหลังทำไม อืมอืมอยู่ไหนครับ เอานี่อ่ามาแล้วเว้ยโอเคเดี๋ยวเราก็จะวิ่งไป warp ก่อนนะฮะ เพจของเซิร์ฟ เอ็ม ซี คลิกขวา สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้ที่นี่เลยนะฮะผมใต้คลิปเนี่ยนะฮะก็จะมีพวกรายละเอียดต่างๆให้คุณผู้ชมได้เลือกดูนะฮะ อ่าฐานเฝ้าเมืองอันนี้ที่ไหนวะเนี่ย ที่ warp ปะวะ คือสมัยก่อนมันจะเป็นที่ warp นะครับ ห้อง warp ชั้นหนึ่ง เอานี่ไงสกายโลสกายแลนด์สกายแลนด์ก็จะมีบอสกัปตันอเมริกาอยู่นะฮะนี่ บอสกัปตันอเมริกาลองขึ้นไป fight ดูก็ได้นะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตกตาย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 จ้าเดี๋ยวตกตายจ้า เดี๋ยวตกตายเดี๋ยวตกตายเดี๋ยวตกตายอย่าเพิ่งยุ่งอย่ามายุ่ง โอเคขึ้นไปด้านบนฮะ แคบตายโอ้ my god โอ้ my god ลาก่อนเจอกันไม่ใช่ต้องการนะผม งะ ตายเบยงะ โอเคครับผมคุณผู้ชมครับโคตรห่วยแตก เอาเป็นว่าเราไปสู้กับบอส ตัวอื่นๆดีกว่านะฮะเนื่องจากอันนี้นี่ไม่ไหวแล้วนะครับคุณผู้ชม เอางานงอกแล้วผมโดดลงมาแล้วคุณผู้ชมตอนนี้โอ้โหดูครับอย่างเยอะฮะซอมบี้ เหมือนกูเน็ตเฮ้ยฐานเฝ้าเมืองมาช่วยบอกคุณผู้ชมครับผมซึ่งฐานเฝ้าเมืองเนี่ยคุณคงฆ่าไม่หมดแน่ๆครับผมเนี่ย ต้องฆ่าเองเว้ยยิงยิงโชว์ยิงโชว์ อ้าว ทำเราเลือดไหลเฉยเบยนะฮะ คือตอนนี้นี่ผมอยู่ในเขต safe zone นะผมมันเลยไม่มีใครทำอะไรผมได้นะฮะมาเด้มาเด้มาเด้ รู้เรื่อง เครื่องเรื่องหมัดมวยยิงยิงแม่ง มายังไงก็ได้ยังไงก็ได้ สบายเลยเป็นเขตนี้ ไม่มีใครทำอะไรเราได้นะฮะคุณผู้ชม มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวยิงแม่ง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  อืมอืมมาเดี๋ยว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  ยิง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 ให้ยิงยิงยิง อ่ายิงแม่งให้หมดตอนนี้นี่ฆ่าไปทั้งหมดกี่ตัวแล้ววะเนี่ย หกสิบห้าตัวแล้วแน่คุณผู้ชมครับ โอเคได้อยู่ แล้วก็สามารถเก็บซอมบี้ไปขายได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ แม่ง ปืนพีกระสุนไม่สะใจเลยว่ะแม่งยิงไม่ค่อยโดน ไม่ใช่ยิงไม่ค่อยโดนนี่คือแบบว่า ซอมบี้มันไม่ค่อยเยอะนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่ได้อยู่ มามาเดี๋ยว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  อืมอืม มาดิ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  โอเคผมเนี่ย part นี้ก็คือเราจะมายิงซอมบี้กันเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชม ยิงกันมันมือเลยทีเดียวเชียวนะฮะ มา มาดิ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 มามารู้เรื่องรู้เรื่องนะจ๊ะรู้เรื่องนะจ๊ะ baby อืม ไม่ตายบอกคุณผู้ชมครับ มามามา หาเนื้อซอมบี้หกสี่ชิ้นนี่คือเราสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็ quest นี้สำเร็จแล้ว ซึ่ง ผมต้องนำไปส่งด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอไปส่งแป๊บนึงนะฮะ อะไรนักหนาวะเนี่ยยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่ง รู้เรื่องนะฮะไป พอ quest แล้วเสร็จแล้วผมนะแล้วก็นำ quest ไปส่งกันเลยครับ ซึ่งบ้าน quest แล้วก็อยู่ด้านหน้าเรานี่เองนะไม่ยากไม่ยากง่ายง่ายกว่านี้ก็ปอกกล้วยแล้วครับผมเนี่ย รับ quest ทั่วไปนี่ ส่ง quest เลยครับ เอามาส่งแล้วจ้า baby จ้า อ้าวไม่ได้ อ้าวงานงอก งามไส้เลยไหมล่ะเดี๋ยวขอเข้ามาแป๊บหนึ่งนะฮะนะผมโอเคผมเดี๋ยวผมก็ขอออกไปตามล่าบอสต่อนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่ง ภารกิจหลักเปิดแล้วใช้ได้อยู่ประวัติตอนนี้ ผมออกเข้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่รู้ว่าใช้ได้ยัง ซึ่งทำไมมัน quest มันใช้ไม่ได้อีกอะโถ่เอ้ย แม่งไม่ได้เรื่อง สงสัยต้องเปิดเกมเข้าใหม่มั้งเนี่ย เอาเป็นว่าช่างมันเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปฆ่าบอสกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ ซึ่งบอสเนี่ยก็ต้องเดินทางไปไกลพอสมควรเลยนะฮะ เราก็ต้องมาทางบ้านนี้ผมแล้วก็สุ่ม warp ไปฮะ มันไม่ใช่เป็นการสุ่ม warp ครับคุณผู้ชมฮะมันเป็นการแบบว่า อ่ากด warp ไปเองอะนะฮะ ซึ่งตอนแรกเราไปตรงไหนก็ไม่รู้แต่ว่า warp สี่แม่งเลยฮะ ใกล้ที่ไหนวะเนี่ย บอสทหารรับจ้างครับผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมอยู่ใกล้เมืองบอสทหารรับจ้าง ซึ่งเดี๋ยวผมขอวิ่งเดินทางไปนะฮะ ขอเดินทางแล้วกันไม่ใช่คำว่าวิ่งนะฮะ อย่าใช้คำอะไรที่มันเปลืองเยอะแยะอะไรมากมายนะฮะเราก็จะวิ่งตรงไปเรื่อยๆ ซึ่งมีที่ตรงไหนใกล้กว่านี้ปะวะ มีซอมบี้คิงครับผมเนี่ยห้าร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองฮะ เราจะถือไปพร้อมกับปืนพีกระสุนสุดโหดของเรานะครับคุณผู้ชม ไปกันเลย เยี่ยม นะฮะซึ่งอ่า พวกของพวกนี้ครับผมนะฮะก็ ไม่ได้โหดไม่ได้เทพอะไรมากมายนะนะครับ วิ่งไปวิ่งไปบทมากมาย ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลกันอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชม ข้ามไปเลยอย่าได้ล้อจุ๋ม ดูว่ายนะครับจุ่ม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 หนีว่ายแบบนี้แบบว่ายแบบฟรีสไตล์ให้ผมเนื้อสุดยอดหล่อจัด หล่อจัดประหยัดจริงเนี่ยอ่าโอเคเรียบร้อยวิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่ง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  นะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะไม่ได้เป็นคลิปคลิปแบบว่า ยาวเยอะแยะอะไรมากมายให้ผมเลยก็เป็นการแนะนำเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมก็ สนใจสามารถเข้ามาเล่นกันได้ผมนะแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะเจอผมเนี่ยก็เข้ามาเล่นทุกๆวันก็ได้ผมเนี่ยแล้วก็อย่าลืมแชร์กดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้ ส่งต่อให้เพื่อนคุณผู้ชมได้ดูด้วยนะฮะแล้วก็จะได้เข้ามาเล่นด้วยกันนะผมซึ่งระยะทางไอ้นี้ทำไมรู้สึกว่าไกลจังวะ สองร้อยเมตรห้าร้อยเมตรอย่างเงี้ยทำไมรู้สึกว่ามันโคตรของโคตรไกลเลยวะ แม่ผมนี่งงจริงๆเนี่ยฮะ โอเคเราจะวิ่งตรงไปเรื่อยๆพวกเรา ลุยไปเลยทาเคชิ เฮ้ เราก็ต้องจัดไปเรื่อยๆนะผมเนี่ยจัดไปอย่าให้เสียผม วิ่งไปวิ่งไป ซึ่งผมหวังว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ บอสคงแบบว่ายังมีชีวิตรอดรอดอยู่ครับผมสำหรับบอสนะฮะ จะมีของ drop มีอะไรบ้างครับ จุดจุดจุดเลยฮะ ไหนวะ ไม่เห็นได้สักอย่างอีบ้าเอ้ย อีบ้าเอ้ย แม่ง ไม่รู้เป็นที่เน็ตหรืออะไรเนี่ยครับผมอาจจะเป็นที่เน็ตก็เป็นได้ ซึ่งบอส ซอมบี้คิงอยู่นี่อีกสี่สิบกว่าเมตรฮะ สี่สิบกว่าเมตรเท่านั้น สี่สิบกว่าเมตรซอมบี้คิง ซอมบี้คิงอยู่ในอยู่ในบ้านนี่เหรอครับไม่น่าใช่ <laughs> แล้วซอมบี้คิงอยู่ไหนวะเนี่ยโถ่เอ้ย ไม่น่าเลยซอมบี้คิงฮะ เดี๋ยวผมขอออกตามหาตัวซอมบี้คิงแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม รู้สึกว่ามันจะหายหัวไปไหนก็ไม่รู้ เจอปีนจ้าปีนจ้าปีนเลยนะฮะ ปุ๊บปีนมานี่ ปุ๊บปีนมาครับปีนมา ปีนมา ในซอมบี้คิงวะ หรือว่าอยู่บนหอคอยอะไรงี้ อาจจะอยู่บนหอคอยก็เป็นได้วิ่งขึ้นมาฮะ จืบ ซึ่งถามว่ามีไหมบอกเลยได้ว่า ไม่มีเนี่ยฮะคุณผู้ชม ไม่มีก็คงต้องมีสักวันรางวัลมีไว้ให้คนตั้งใจ ไม่นานเราคงจะได้สมใจ โอเคเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปที่หัวหน้า โจรก่อการร้ายแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ หรือไปบอสทหารรับจ้างดีปะ ไปบอสทหารรับจ้างแล้วกันนะเพราะว่าอยู่ห่างไปแค่แปดร้อยกว่าเมตรนะฮะคุณผู้ชม ซอมบี้คิงก็ไม่อยู่ ไปหาปู่ปู่ชักเมา <laughs> ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมครับโอเคเราจะวิ่งไปเรื่อยๆขอกินอาหารแป๊บหนึ่ง เมลอน watermelon man โอเควิ่งตรงไปฮะสวัสดีจ้า chicken ไก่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 ซึ่งในตอนเช้าเนี่ยก็จะไม่มีซอมบงซอมบี้นะครับเนื่องจากก็มันเช้าอะซอมบี้เลยไม่มีจะงงจะงงแงงอะไรมากมายฮะพวก โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะตรงไปทางนี้นะฮะอีกหกร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองครับผมซึ่ง มันจะลำบากตรงที่มันต้องว่ายน้ำไปนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะว่ายน้ำไปเรื่อยๆแล้วก็จะบ่นไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคฮะก็สำหรับคนที่อยากจะให้ผมเล่นเกมอื่นๆที่นอกเหนือจาก Minecraft ผมคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างนี้ได้เลยครับผมว่า อยากจะให้ผมเนี่ยนะฮะเล่นเกมอะไรหรือว่าจะให้ทำอะไรแนวไหนอะไรยังไงผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ ขอขึ้นบกแล้ววิ่งไปนะเพราะว่า เวลาผมวิ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะไวกว่านะครับคุณผู้ชม เอาแล้วเอาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว ลงน้ำแป๊บ อืมซึ่งว่ายน้ำเป็นด้วย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ไม่น่ามืดเลยโอ้โหแล้วมาเยอะด้วยคุณผู้ชมครับทีนี้ มาเป็นว่าเล่น มันมากันเป็นว่าเล่นเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะไปที่ อ่าเมืองทหารใช่ไหมครับซึ่งอยู่ตรงนู้น ฐานรับจ้างผมมาแล้วโหระหว่างทางนี้ซอมบี้ ซอมบี้นับร้อยคุณผู้ชมครับ เยอะเกินเดี๋ยวเยอะเกินเดี๋ยว เยอะเยอะอะไรปานนี้ฟรีสไตล์แป๊บหนึ่งเนี่ย มันเยอะจริงเหรอคุณผู้ชมดูนี่ฮะเออเออเยอะ เยอะจัดประหยัดจริงโอเค อ่าขึ้นนี้ก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวจะยิงมันจากบนบกนะฮะ อืมอืมอืมกระสุนหมดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วซอมบี้ในเกมนี้มันวิ่งไวด้วยโอเคไม่ใช่ในเกมนี้ในเซิร์ฟเวอร์ mod นี้นะฮะคุณผู้ชม วิ่งโคตรถึงโคตรไวฮะบอกเลยว่าวิ่งไวมากๆอืม ถ้าเกิดยิงหัวเนี่ย damage จะเป็นยี่สิบนะครับคุณผู้ชมครับ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมจะวิ่งถอยหลังอย่างนี้ฮะอืมอืม spoon ใครวะเนี่ย spoon What does spoon ปูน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  ยิงหัวผมยิงหัวเข้าไปฮะ โทมเข้ามาเลี้ยงหน้าเข้าไป ฐานรับจ้างอีกสองร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองครับผมคุณผู้ชมครับวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา อีกสองร้อย ซอมบี้นี่ จะเยอะตลอดทางเลยใช่ไหมเนี่ย หาเนื้อซอมบี้หกสิบสี่อันผมสำเร็จนานแล้วคุณผู้ชมฮะ ผมเสร็จโคตรนานแล้วนี้นะฮะ quest แม่งเพิ่งมาขึ้นตอนแรกมันขึ้นไปแล้วนี่หว่าคุณผู้ชมครับ ทำไมอยู่ดีมันเป็นอย่างนี้ได้ มันจะเยอะเกินไปแล้ว เยอะเกินไปแล้ว โอ้ my god นี่บอสอะไรวะเนี่ย เอาแล้วผมเนี่ยมาถึงบอสทหารรับจ้างแล้วนะครับผมซึ่งเราก็พาซอมบี้มาเป็นกองทัพเลยนะฮะ มาทำบ้าอะไรก็ไม่รู้อีบ้าเอ้ย ขึ้นมานี่ ปีนปีนนะปีน ใช้ความไวในการปีนนะฮะ โอเคเรากำลังจะเข้าไปที่ฐานรับจ้างแล้วครับผมโอเคปีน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  มีตามมาโอ้โหซอมบี้ตามมา ตามมาทำไม อี อุ้ยชิบหายตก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  ได้อยู่ได้อยู่ตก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 ก่อนก่อน ปีนปีนปีนนี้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 นะปีนนี้ โอ้เย่เบบี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวิ่ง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  reload reload ซอมบี้ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเยอะเยอะเยอะปีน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  เข้ามานี่เข้ามานี่อ่าโอเคได้อยู่ได้อยู่ อ้าวขาหักเฉยชิบหายละ ชิบหายละ ชิบหายละขาหัก โอเคขึ้นมานี่ซอมบี้ตัวเล็ก หมามีบอสปะมีบอสปะ จะได้ fight กับบอสสักทีครับผมเนี่ย ซึ่งบอสอยู่ไหนวะเนี่ย อย่าบอกบอสอยู่ด้านล่าง แล้วซอมบี้โคตรเยอะ นะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างแล้วกันนะฮะคุณผู้ชม มันก็ยังเห็นผมเนาะ มันเก่งเกินไปแล้วเก่งเกิน โอเคบอสทหารรับจ้าง ซึ่งมันมืดมากเลยนะ ไฟนี้ก็ใช้ไม่ได้ โอ้ my god โอ้ my god วิ่งมาแล้ว ยังจะตามมาอีกซอมบี้ อีบ้า นี่โรคจิตหรือไงฮะ อุ๊ยด้านล่างนี้ต้องมีบอสแน่ๆบอกเลยนะครับ คงไม่มีซอมบี้ตัวไหนตามมามั้งเนาะหวังว่าอย่างนั้นนะฮะ ซึ่งตามทางเนี่ยเราก็สามารถเก็บของได้เรื่อยๆนะครับแต่ตรงนี้ก็ไม่มีบอสหาเหวอะไรเลยคุณผู้ชม อีบ้าแล้วให้ผมมาทำไมวะเนี่ยมีซอมบี้ตามลงมาด้วย ทับ spawn แป๊บหนึ่ง warp spawn อ่ะ มึงตามมาทันอีก มีมาอีกเป็นเป็นขบวนการขบวนการ ranger ห้าสีเลยผมโอเคนะผมก็สลับเซิร์ฟเวอร์ MC-Nat ใน part นี้ผมก็ไม่ได้ฆ่าบอสหรืออะไรนะโอเคไม่เป็นไรนะครับสำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรแล้วครับผมมาเจอคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีสวัสดีเจ้าครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ